ใครอยากได้ปกสันเกาสวยๆรายงานแบบนี้ ไปรับชมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไป สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ <coughs> มื้อนี้สำเภาทอง ยังฮันเดย์นอนเลยครับ เขาเล็ม <coughs> ฮ้อนฮ้อน เขาริมครับ เสร็จแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เขาริมครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตัด ครับ ครับต่อไปจะเป็นการตัดครับ ตัดเหล็ก ติดกาวสองหน้าแบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่เฮาติด กาวสองหน้า ไว้ที่สันมาแล้วครับ ตรงที่ติดรอยเย็บหมองที่เฮาเย็บไว้นะครับ ที่นี่ เฮาจะมาทำการ ทำสันนะครับ สันของรายงาน นะ ที่นี่สันของรายงานนี่เฮาจะต้องวัดนะครับว่า สันเฮาที่กว้างเท่าใดนะครับหนาเท่าใดนะ สันของผมที่กว้างอยู่ข้างละสองเส้นนะครับความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เส้น ที่นี่เฮาต้องเฮ็ดสันมันมีสองด้านนะครับเฮาต้องเป็นวัดออกมาเป็น สี่จุดห้า เส้นนะครับหรือ ประมาณไว้เพื่อนะครับ ห้าเส้นแล้วก็จะเป็นที่ที่ความความกว้างอยู่ที่ห้าเส้นนะครับหรือจะใครผู้ใดชี้วัดเอาแบบเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ สี่จุดห้า เส้นครั้งนี้ผมจะเอาแค่ สี่จุดห้า เส้นนะครับ ความกว้างของผมสันของผมที่กว้างอยู่ที่ สี่จุดห้า เส้นนะครับ อ่าลืมบอกไปครับสันที่เฮาจะเฮ็ดนี่เฮาต้องเอาสันปกนะครับที่เฮ็ดจากปกเดียวกันนะครับที่เฮาปริ้นออกมาจากปกเดียวกัน นะ เอามาเฮ็ดสันนะครับเช่นเฮาอาจจะใส่กระดาษโฟโต้ก็เอาใส่กระดาษโฟโต้คือกันนะครับ โอเคครับเราก็ได้ สันรายงานแล้วที่นี่หลังจากที่ที่เราได้สันรายงานแล้วเราก็ต้องเอา เทปกาวเนี่ยครับติด ติดสันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเรียบร้อยสองสองอันนะครับ ครับที่นี่หลังจากที่เราติด ติดอ่ากาวสองหน้าบางนะครับชนิดบางไว้กับทางหลังเราแล้วนะครับทางหลังปกไอ้ สันปกรายงานเราแล้ว ทีนี้เราต่อไปเราจะมาติด กับเล่มรายงานครับเล่มรายงานเรานี่เราก็ติดเทปกาวไว้แล้วคือกันครับทั้งสองด้านนะครับ ก่อนติดเราเปิดเบิ่งนะครับว่าอันใดข้างหน้าข้างหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องแกะ นะครับ แกะ แกะไอ้ ตรงกาวสองหน้าออกครับ มันมีอันเยื่อติดเนาะกาวสองหน้า แกะออกครับ นะครับแกะออกแล้วที่นี่เราก็จะเอาสันมาติดครับ ติดทีละด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผ้าครับรีด นะครับรีดลงที่สัน รีดนะครับ โอเคครับเฮาก็สิได้สันนะครับเป็นสัน สันแท้นะครับนี่ครับติดสันแท้เรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่เหลือแต่เฮาสิเอา เอาปกหน้าเฮานี่ครับติดแต่ข้างหน้า นะครับติดแต่สันข้างหน้า ของเฮามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไปไปดูขั้นต่อไปครับ ครับผมที่นี่หลังจากที่เฮาติด ติดสันแท้ไว้แล้วนะครับติดสันปกรายงานไว้แล้วนะครับทีนี้เฮาก็จะมา เขาปก ปกนอกครับปกที่เฮาสิเอานะครับที่นี่ก่อนเฮาสิ ไปติดปกนี่เฮาต้องเอา เก่าสองหน้าเฮานี่ครับติดที่สันอีกเหมือนกัน ติดทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับที่นี่ เฮาติด กาวสองหน้าไว้แล้วครับทีนี้เฮาจะมาติดปก ปกนอกครับปกที่เฮาสิเอา นะครับใส่สัน เปิดเบิ่งก่อนครับว่าอันไหนข้างหน้าข้างหลังเพื่อความบ่ผิดพลาด นะ นี่สำคัญที่สุดนะครับคือการติดปกตรงนี้ที่นี่ติดแล้วก็แกะ แกะกาวสองหน้าออกครับ ติดทีละด้านนะครับ ติดทีละด้าน นี่ครับ เฮาสิวางปกครับ สำคัญสุดคือตรงนี้ครับ ว่าเฮาสิงามบ่งาม โอเคครับเฮาติดสันเรียบร้อยติดลงปกเรียบร้อยครับ ที่นี่ติดแล้วแยกแยะนะครับ <laughs> ติดแล้วติดเลยนะครับท่านั้นเพราะฉะนั้นในในการวางสันตรงนี้นะครับวางให้เนียนนะครับวางให้ตรงวางให้เนียนให้เนียนที่สุดนะครับความละเอียดของเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเฮ็ดนะครับ หลังจากที่ได้ทั้งหน้าแล้วติดทั้งหลังครับ ปกข้างหลัง นี่ครับ ก่อนติดเปิดเบิ่งครับว่าอันใดข้างหน้าข้างหลังครับ เพื่อความบ่ผิดพลาด เฮ็ดคือเก่าครับ เรียบร้อยครับเฮาก็สิได้ปก นะครับ ปกข้างหน้านะครับแล้วก็ปกข้างหลังติดเรียบร้อยครับโดยที่มีสันเห็นไหมครับโดยที่มีสัน นะที่นี่หลังจากนี้เฮาก็ไปตัดขอบ บนขอบล่าง แล้วก็ข้างข้างออกครับ เรียบร้อยครับผม นะครับเฮาก็ตัดนะครับเรียบร้อยแล้วครับ เข้าเล่มรายงานเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆสามารถ นำเอาไปใส่นะครับในการเข้าเล่มบ่ต้องไปเสียเงินนะครับบ่ต้องไปเสียเงินเข้าเล่มสันเก่านะครับท่านสามารถเอาไปเข้าเล่ม รายงานของท่านได้นะครับเป็นเล่มรายงานที่เฮาก็สามารถที่จะสามารถเฮ็ดได้คือกันนะครับ ความเนียนบ่เนียนเฮาลองไปลองฝึกเฮ็ดเบิ่งนะครับว่า เฮาว่าง ปก เล่มเฮานี่เนียนส่ำใดนะครับมันก็อย่างที่ไรเฮาก็ประหยัดในการเข้าเล่มนะครับเฮาลงทุนแค่ซื้อแค่กาวสองหน้านะครับกับ อ่า เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับเอามาติดเองนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้ เป็นวิทยาทานให้ ให้เพื่อนๆที่จะสามารถจะเข้าเล่มรายงานได้สวยๆได้อย่างนี้ครับผม ไปคลิปนี้ขอบคุณครับ